<coughs> สวัสดี วันนี้เราจะมาแก้แค้นอีกนะครับคน มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ Candy อะไรวะเนี่ย ช่างมันเถอะนะ ไม่ค่อยเก่งจริง เออ อันปลอมสี่ เอ้ย อันจริงสี่ อันปลอมสี่ เล็บ มันจะมีเล็บกับแบ็คนะทุกคน ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเด้อ อย่าหามั่ว โอ๊ยสวยกี่รอบแล้วเนี่ย เล่นเกมนี้เพื่อความรวย ไม่ขอใช้วะ อ่า ดูขอเดาเลยนะว่าของจริง อ่าผมเดานะทุกคนผมไม่รู้เลยว่าอันไหนคืออันจริงอันไหนคืออันปลอม โอเคจบอันจริงถูกแล้ว <laughs> อืมลดไปหนึ่งทีเลย โอ้ my god ตายแท้ๆไอ้ขี้โกงอีกแล้วทุกคนมันขี้โกงกูฟ้องไอ้กิ๊กเทนเพื่อนกูแน่ขี้โกงว่ะ เชื่อเลยว่าอันปลอมอันปลอมแน่นอนคิดดูอันปลอม อันปลอมแน่นอน อันปลอมแน่อันปลอมแน่ เอ้ยไม่ใช่อันจริงเหรออันจริงนี่กูร้องไห้เลยนะ นั่น แม่งเอ้ยเฮียกูแดกเฮียอะไรไม่ได้เลยดูจากทรงเลยอันปลอม นั่นจริงด้วย อุ้ย อีห่านี่ กูรู้นะมึงอันมึงนี่มึงของดีทำไมของมึงดีกว่ากูวะ กูยิงค่ะ อ้าว ลูกอีนอแตด เชื่อไหมอันจริงแน่อันจริงดูจากทรงเลยอันจริงเอออันจริง อ้าว เฮ้ยทำไมมันบังคับไม่ได้วะ เอ้า อันจริงจริงด้วยวะ สมน้ำหน้า ขอยิงอีกรอบนึงนะ อ่ารอบนี้รอบนี้ผมเดาผิด ชิปแล้วไงไอ้จริงแน่ จบสิ้นค่ะกูโดนยิงเหมือนกันค่ะเดี๋ยว <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บ ไม่ได้กินน้ำของป๊อปปี้มานานละ ไม่ เออ เออ นั่นใช่จริงไหมน่ะ ไม่น่าใช่แล้วเนาะ อ้าวทำไมทรงดีเอ้ยไม่ใช่ทำไมทรงซวยกี่รอบแล้วอุ้ย อีห่าอุ้ย <laughs> มึงเจอกูแน่ข้อหาข้อหาโกงของจริงสี่ของปลอมสองโอ โอเค ด้านปลอมหมดกูยิงเอายิงเอาอ่ะเออ เชียร์แล้วไงกู เชียร์แล้ว เชี่ยแล้วไงกู ทุกคนตายแน่ทุกคนทุกคนคิดว่าผมจะตายไหม โอ้ยขี้โกงกี่รอบแล้วโอ้ยชูนิ้วกลางใส่เลย มึงดูไอ้เหี้ยมึงดู โอ้โห ดูดูดูมันทำดู ดู ทำไมกูซวยคนเดียววะ บิดของเอ้ยแต่มันไม่มีของเลยเลยนะแล้วบิดทำไม อ้าวไม่มีเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยใช้ของเจ้าของก็ได้วะ อันจริงแน่เลย แหมแหม แกทำให้เลือดฉันน้อยใจต้องโดนทำไมถึงเสีย เออสมน้ำหน้า สมหน้า เฮ้ย คลิปมาแล้วไงกูกูบอกเลยเดาเลยอันจริงแน่นอนเดาเลยขออันจริง อ่านั่นไงเออโดนไปเลยไหม <laughs> รอบนี้ขอยิงเหมือนเดิม อ่ารอบนี้อันปลอมหนึ่งอ่ะเหลือหนึ่งอีกอันปลอม อ่าเหมือนกัน แหมอันปลอมหมดแล้วนะ <laughs> อันปลอมหมดแล้วนะจ๊ะ อืมหัวแตกค่ะ อืม แหมมีของบิดสองอันเลยเอ้ย <laughs> อ่ะ ปลอมสามอันจริงสาม เฮ้เฮ้เฮ้มีอยู่สองอันโดนแน่ <laughs> หรือว่ากูโดนมันแน่ อะ ช่วยกูด้วยโอ้ยโอ้ย ใครไม่มาล็อกมือกูว่ากูถีบเลย กูจะใช้ยังไงก่อนคะ กูใช้ไงคะ ให้กูยิงแบบนี้เหรอคะ เอ้า อันจริงเฉยเริ่มมาก็อันจริงเลยโคตรรั่ว <laughs> เฮ้ย กูบิดได้ปะวะ กูขอยิงแล้วกัน เย้โอเคเรียบร้อยแก้แค้นเรียบร้อยนะคะทุกคนขนาดมือตัวเองยังล็อกเลย เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราวินเนอะ ฮะ กูวินเป็นไงกูวิน เฮ้ยเงินนี่ว่าโอ้แหมกูต้องไปซื้อเงินให้เพื่อนกูอีกโอ้ยทำงานเพื่อซื้อเงินให้เพื่อนโอ้ย มันคือเฮ็ดหยังอะ จบโคตรไวเฮียโคตรไว ไวมาก โคตรไวเลยให้เราทำไงอะอ๋อให้เราเปิดอืมว้าว ในที่สุดก็ได้เงินแล้วทีหลังกูจะโดนเพื่อนบิดเงินในที่โรงเรียนไหมเนี่ยบ้านกูรวยขนาดเนี้ยโดนบิดไหมเนี่ย เออ Candy โอ้ my god โคตรแพงเวอร์ขอแค่นี้นะคะทุกคนมา ขอแค่นี้นะครับทุกคน บุย